เทวดาอารักขามีอยู่จริง แต่ท่านจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองก่อน สิ่งที่คุ้มครองอารักขาเรา เห็นหัวข้อแบบนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนคงจะนึกถึงเทพยดาฟ้าดิน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่จริงๆแล้วสิ่งนั้นก็คือสติค่ะ หลายคนบอกว่าฉันก็เป็นคนมีสติดีอยู่แล้ว จะต้องมีสติไปทำไมอีก อันนั้นมันสติแบบโลกๆค่ะ แต่สติที่แท้จริงนั้นคือความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทั่วโลกบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย มีความคิดถึงวันละ เจ็ดหมื่น เรื่องต่อวัน แล้วส่วนใหญ่ความคิดที่ว่าเนี่ยก็เป็นความคิดที่วกวนและซ้ำซาก บางคนบอกบ้าหรือเปล่า ใครมันจะไปคิดวันละ เจ็ดหมื่น ครั้ง ตอนที่ดิฉันยังไม่ได้ฝึกสติ ดิฉันก็คิดว่ามันเวอร์เกินไปนะคะสำหรับตัวเลขนี้ แต่พอได้เริ่มฝึกสติปัฏฐานก็ได้รู้ว่าจิตของคนเราเนี่ยมันหลงไปทางหูตาจมูกลิ้นกายใจทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวก็หลงไปคิดเรื่องนั้น เดี๋ยวก็หลงไปคิดเรื่องนี้ หลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมชโช ท่านได้เทศสอนเอาไว้ว่า จิตของคนที่ปฏิบัติหลงไปวันละนับครั้งไม่ถ้วน เพราะเขารู้ตัว จิตไหลแล้วรู้ แต่จิตของคนที่ไม่ปฏิบัติ หลงครั้งเดียว แต่หลงยาวตั้งแต่ตื่นจนหลับ ฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้ตัวบ่อยๆ ยิ่งเราเห็นจิตไหลได้บ่อยๆ แสดงว่าเราฝึกมาดี พระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสเอาไว้ว่า จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งดับไป ตลอดวันตลอดคืน ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะไปห้างสรรพสินค้า แล้วกลับมาพร้อมกับของที่คุณไม่ได้ต้องการมันจริงๆ เพราะอันที่จริงแล้วเนี่ย เบื้องหลังมันจริงๆก็คือกิเลสที่ยุยงให้เราซื้อ ทั้งๆที่มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าเรามีสติ สติก็จะเป็นเครื่องที่คุ้มครองอารักษาทรัพย์ของเรา หรือบางทีเห็นสาวงามปานเทพธิดาเดินผ่าน เกิดกิเลสกามราคะก็ไปแซวเขา มองไม่เห็นแฟนเขาที่เดินตามมาด้านหลัง รู้ตัวอีกที ฟันหน้าร่วงค่ะ นี่แหละค่ะ สตินั้นจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ สติจะทำหน้าที่อารักษาคุ้มครองจิตใจเรา ไม่ให้ไหลไปกับกิเลส กิเลสเปรียบเหมือนความมืด สติเหมือนความสว่าง เมื่อใดสติเกิด เมื่อนั้นไม่มีกิเลส และเมื่อใดกิเลสเกิด เมื่อนั้นเราไม่มีสติ เพราะของทั้งสองสิ่งนี้เกิดพร้อมกันไม่ได้นั่นเองค่ะ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโกได้สอนเอาไว้ว่า คนไหนมีสติก็เหมือนมีสิ่งนำโชคอยู่ตลอดเวลา การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง และทานที่เลิศที่สุดก็คือธรรมทาน ตอนนี้ดิฉันมีโครงการแจกหนังสืออีบุ๊กฟรี ห้าพัน เล่มเพื่อเป็นธรรมทาน ชื่อว่า ดีขึ้นได้หลายมิติ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ตอนนี้เปิดรับเจ้าภาพร่วมสนับสนุนอยู่นะคะ ในราคาเล่มละ เก้าสิบเก้า บาท จะบริจาคกี่เล่มก็ได้ตามกำลังทรัพย์ของท่าน หากท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพ ให้แอดไลน์มาที่ แอท มายทาม คณพศ แล้วแจ้งมาว่าบริจาคหนังสือพร้อมกับจำนวนเล่ม หรือใครที่แอดไลน์ไม่เป็น ก็ให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ว่าบริจาคหนังสือ แล้วทางเราจะติดต่อกลับไป มาร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันธรรมะกันเยอะๆนะคะ ถ้าเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ ขอให้แชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ